สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอรายงานสถานการณ์น้ำที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะฝนตกเล็กน้อย จากข้อมูลศูนย์อุทกวิทยาจังหวัดมุกดาหารได้แจ้งว่าค่ะน้ำในแม่น้ำโขงนั้นอยู่ในระดับ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบสี่ เซน ลดจากเมื่อวานไปประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับ ซึ่งระดับวิกฤตนั้นมัน สิบเอ็ด สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนนะครับ ฉะนั้นชาวมุกดาหารก็เบาใจได้ไปเปาะหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากผลกระทบจากซูริกนั้นหนักเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ถือว่าน้อยลงไป วันนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ ได้แต่ครึ้มนะครับ ฝนครึ้มนะครับตอนนี้ ฉะนั้นปริมาณน้ำให้สังเกตว่าเกาะกลางระหว่างลำน้ำโขงนั้นยังยังต้นไม้ยังโผล่อยู่ ถ้ามิดเมื่อไหร่ส่งผลกระทบ